โอเคครับวันนี้พี่เคนมีคำถามว่า ครูชอบสะพายดาบแบบไหน ผมส่วนตัวเลยผมชอบการสะพายดาบแบบสะพายมาด้านหน้า นะครับแล้วถ้าผมปกติผมสองเล่มเนี่ยผมก็จะสะพายคู่สองเล่มนะครับแล้วเวลาผมตัดลงข้างผมก็จะ กดหัวเข้าลงอย่างนี้ครับแล้วมันได้สองใบอย่างนี้ แล้วเวลาออกไงก็ไม่ยากหรอกครับถึงเวลาก็ ออกใช้รักแร้นี่แหละครับหยิบครับหยิบแล้วก็ดึงออกก็ใช้ได้แล้วครับ ออกเร็วครับออกเร็วแล้วก็เก็บง่ายด้วยนะครับสบายๆนะครับวาง ชอบเพราะว่าเวลามันเคลื่อนไหวอะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงไม่มีใครพกอย่างเงี้ยแล้วเดินไปเดินมาหรอกเนาะแต่ถ้าพูดถึงสมัยก่อนเวลามันออกไปเงี้ยครับมันอาจจะไม่สุภาพนะครับมันเรียกว่าไม่อันนี้ถือว่าสะพายแบบไม่สุภาพเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าเดินมาโอ้โหดูนักเลงมากเลยก็จะสะดวกสำหรับการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวถ้าไปในป่าหรือในสิ่งที่มันมีสิ่งกีดขวางอย่างที่พูดไปแล้วนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งผมมองว่าถ้าผม ขี่ม้า ผมก็มองว่าอย่างนี้ก็สะดวกดีพอๆกับสะพายหลังนะครับแล้วก็เห็นด้วยว่าอาวุธตัวเองอยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วเวลามีปัญหามีประเด็นมาครับ ฝั่งข้ามกระโดดมาดาบฟันบางทีมันก็ใช้บล็อกที่คอได้นะครับดึงมาที่คอได้นะครับดึงมาที่หัวได้ที่หัวได้ผมชอบแบบนี้อันนี้ส่วนตัวแล้วถามว่าเราต้องใช้เร็วไหมก็แป๊บเดียวครับจับ นะครับเร็วแล้วก็ยังควบคุมไปต่างๆได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรที่มาเกะกะเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่แนบตัว นะครับแขนเราใช้ได้ปกติครับ วาดไปเลยนะครับ สามารถที่จะ วาดโจมตีได้ นะครับแต่ถามว่า ถ้าเป็น อย่างเนี้ยในสมัยก่อนเนี่ย มันสุภาพไหมมันไม่สุภาพอะไรอย่างที่บอกทีนี้แต่สำหรับการเคลื่อนไหวการใช้อาวุธผมว่าโอเคสำหรับผมนะสำหรับผมอันนี้ความชอบส่วนตัวแต่ว่าถ้า พี่น้องคนไหนชอบแบบไหนก็แล้วแต่สะดวกเป็นประโยชน์นะครับแต่ผมชอบแบบนี้ แต่ทุกวันนี้คงไม่ถือเดินไปทั่วไปนะครับอันนี้ตอบคำถามพี่เคนนะครับ